บัตรดีเบอร์ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าค่ะ
บัตรดีเบอร์เก้า
เบอร์เก้าค่ะ
บัตรดีเบอร์สิบค่ะ
เบอร์สิบค่ะ บัตรดีเบอร์สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดค่ะ
บัตรดีเบอร์เก้าค่ะ
เบอร์เก้าค่ะ บัตรดีเบอร์ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าค่ะ
บัตรดีเบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่ บัตรดีเบอร์สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดค่ะ
บัตรดีเบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่ค่ะ บัตรดีเบอร์สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดค่ะ
บัตร
บัตรดีเบอร์ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าค่ะ
บัตรดีเบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่ค่ะ บัตรดีเบอร์ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองค่ะ
บัตรดีเบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่ค่ะ เบอร์สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดค่ะ
บัตรดีเบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่ค่ะ บัตรดีเบอร์ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าค่ะ
บัตรดีเบอร์เก้าค่ะ
เก้า เบอร์สี่ค่ะ
อาจจะ
บัตรดีเบอร์
อาจจะ คว่ำกล่องด้วยอ่านั่นแหละนั่นแหละโอเคดีมาก
อันนี้หมดแล้ว
ครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่านี่นับเสร็จแล้วนะครับ
บัตรดีเบอร์ยี่สิบเก้า
เก้าค่ะ
หมดยัง อ่าตะแคงตะแคงดูสิ อ่าหมดแล้วนะครับ อันนี้แบบบัญชีรายชื่อหมดแล้วนะครับ
มีความสิ
อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลัง ดูแลรถขนหีบหน่วยที่สิบห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลอย่างดีนะครับ มีประกบหน้าหลังเลยครับ หน่วยเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจสองท่านนะครับตอนนี้นำรถอยู่ หลังมีไฟแวบๆเลยนะ ตามหลังเรามาเนี่ย ดูแลหีบอย่างดีอ่าขณะนี้กำลังขับรถไปส่งหีบที่เขตบางบอนนะครับ ขณะนี้ปิดหีบเลือกตั้งแล้วก็นับคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาก็ประมาณ ทุ่มยี่สิบห้านะครับตอนนี้ก็จะถึงเขตบางบอนแล้ว พี่ตำรวจนี่นำขบวนอย่างดีมากเลยนะครับเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ นำหน้าขบวนและตามหลังด้วยนะครับ ที่หน่วยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสองท่านนะครับนำขบวน
สาม
เรียบร้อยนะคุณครู เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเค
โบกรับด้วยฮะตามไฟฉายเลยฮะ
ตั้งไฟฉายเลย
ครับตามไฟฉายฮะ เหมือนตอนที่เราจอดในผับครับ แบบนั้นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักจะเริ่มมาติดติดกันนะคะ
ครับ ยาวเลยครับเลยฮะตามไฟฉายเลยครับ ยาวเลยฮะ ตามไฟฉายเลยครับ บางบอนหนึ่งสองคลองบางบอนหนึ่งสอง
ขอบคุณครับ ตอนนี้ประมาณสองทุ่มครึ่งเสร็จแล้วรายงานผลเรียบร้อยกลับบ้านได้ครับ อ่าตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเราจะกลับบ้านแล้ว
เราต้องแกะปะ
รายงานผลเรียบร้อยตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ เสร็จสิ้นตรงนี้แล้วเราจะกลับบ้านแล้วเหนื่อยมากวันนี้
เราแกะนี่ออก